ยังจำเกมนี้กันได้ไหมฮะ เกม Camping นะครับ ตอนนี้มาถึงภาคที่สามแล้วนะฮะ ภาคที่สามมาเมื่ออัปเดตครั้งล่าสุดคือหกเดือนที่แล้ว ภาคที่สองเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่อยู่ในแมนชั่นถ้าจะไม่ผิดนะฮะ ภาคที่สามมาตอนไหน ไม่แน่ใจว่าเคยเล่นหรือยัง อ่ะลองดูก่อน Park Ranger แดเนียลอ่ะยังอยู่เหรอ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ที่ที่ไหนนะเมื่อกี้ เราจะไปทัวร์ที่ภูเขากัน ได้เลยครับ เหมือนภาคแรกเลย พาทัวร์ก่อน ไปไปไปตามแดเนียลไป ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อันนี้คือที่พักใช่ไหม อันไหนคือแดเนียล อ๋อข้างหน้า อ๋อมีสองคนเหรอ มีแดเนียลกับใครเนี่ย อันนี้ชื่ออะไร ตามฉันมา ได้เวลาไปทัวร์ที่ภูเขากันแล้ว โอเคครับ ให้มาแป๊บเดียวแล้วก็ไป จะเข้ามาทำไมก็ไม่รู้ แดเนียล นายไม่รู้สึกแปลกใจบ้างเหรอ ตั้งแต่ภาคแรกแล้ว นายเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ที่นี่มันเป็นเหมืองนะ มันไม่ได้ถูกใช้งานและ เขาปิดเอาไว้ เพื่อความปลอดภัยน่ะ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เพื่อนอย่าไปเหยียบหัวแดเนียลสิ ตามมาทางนี้ ทางน้ำแข็งนะฮะ ไม่ต้องห่วงมันเดินได้ อ๋อโอเค อาจจะมีอะไรอยู่ในนี้แน่เลย ไม่งั้นไม่พามาดู เดินเองก็ได้มั้งถ้าใกล้ขนาดนี้ ไม่หลงอ้าว ไม่หลงทางหรอก ข้างหน้าเนี่ยเป็นป่านะ มันไม่มีอะไรหรอก แต่ว่าไปสำรวจได้ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะ ให้สำรวจอะไร เดี๋ยวก็เจอตัวอะไรอีก ประจำเลย อ่ะตรงนี้คือแคมป์ไฟ เอ้ย แคมป์ไฟเหมือนภาคแรก มีแคมป์ไฟมีเต็นท์ มันน่าจะมีของให้หยิบนะฮะ น่าจะเป็น secret โอ้ย <laughs> ตัวอะไร <laughs> มาอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ เหมือนบอนนี่เลยอะนายอยู่ไหน นายออกมาซะดีๆ แล้วรู้ว่านายเป็นอสุรกาย พี่แดเนียลฮะ มีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในป่า กลับบ้านได้ยังแดเนียล เฮ้ แดเนียล ตกดึกนะครับ ฝนตกด้วย แดเนียลนายอยู่ไหน เออ ข้างนอกมันมีพายุนะ ข้างนอกมีพายุฝนตก เราไม่ควรจะออกไปนะ เฮ้ย เสียงร้องไห้ มันเป็นเสียงคนนี่ พวกนายได้ยินไหม ได้ยินชัดเลยเนี่ย เสียงร้องไห้ ใครร้องไห้ โอ้ยต้องออกเหรอ โอเค อยู่ด้วยกันนะ อย่าไปไหน เสียงใครร้องไห้ เพื่อน เฮ้ย ออกไปด้วยกันสิ ทำไมมันเดินไม่ค่อยไป อ๋อ ต้องเดิน เดินอยู่ในวงฮะ ต้องไปด้วยกัน เอาแล้วข้างหลังไม่ยอมมา เฮ้ย มานี่ข้างหลัง <laughs> มีระบบอย่างนี้ด้วยเหรอ แล้วมันจะผ่านไหมเนี่ยไม่เดินมาตรงนี้ เพื่อน มานี่ ต้องเดินมาด้วยกัน เจ้าตัวเมื่อกี้แน่เลย เจ้าบอนนี่ นี่หรือเปล่า นี่ไงเสียงร้องไห้ ใครเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยแดเนียลเหรอ เอ้า แดเนียล ทำไมมันร้องไห้อยู่เงี้ย เออ ไม่แดเนียล หลบโอ้โห ฟ้าผ่าเฮ้ย เฮ้ยแดเนียลนายอุตส่าห์รอด ฟ้าผ่าโดนไม่ได้โดนไม่ได้โดนไม่ได้เลือดลดเพื่อนจะไปยืนทำไมหลบสิ หลบ เออ เออ หลบอ่ะ เออเฮ้ยโดนได้ไงโอ้ หลบสิ หลบเลย เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเพื่อนเพื่อน เพื่อน อ่ะ เอา What เจ้าตัวนั้นมันอยู่ข้างนอกเนี่ยอยู่ที่ประตู เออ ทำไงดีทำไงดี ทำไงดี จะเข้ามาในบ้านไหมเนี่ย วิ่งไปแล้วโอเค แสดงว่ากลัวบ้านมันไปแล้วล่ะเพื่อนอย่าทิ้งกันไปนะ ไปให้รอดนะ ไม่รู้เนื้อเรื่องอีกยาวไหม เช้าวันรุ่งขึ้นโอ้โหใครเขียนอะไรไว้เนี่ย see you soon แล้วเจอกันเราต้องอยู่ที่นี่อีกวันหนึ่งเหรอเฮลิคอปเตอร์จะมาวันพรุ่งนี้ โอ้โหไม่ เพื่อน <laughs> เพื่อนไม่สบาย <laughs> เฮ้ยระวังติด ระวังติดไข้ไม่เอาไปที่อื่น โอ้ข้างนอกก็มีตรงนี้ก็มี โอ้ยเก็บไม้อีกแล้ว เก็บไม้เจ็ดอัน เร็วเพื่อนช่วยกันเก็บตกลงเป็นกี่คนเนี่ยสามคน หยุดจามได้แล้วเพื่อน <laughs> Camping คลาสสิกต้องเก็บไม้ ตรงนู้นอีกอันหนึ่ง มันจะมีตัวอะไรไหม เจ้าหนูตัวเมื่อกี้ ครบแล้วเฮ้ยป้ายป้ายอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหอย่างยาวแซกโนแลนอ่ะเดี๋ยวค่อยมาอ่านแล้วกัน เก็บไว้ก่อน แซกโนแลนก็มาจากภาคแรกเลยนะครับ คนที่ใส่หน้ากากสีขาว นี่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 เออ เอาแล้วหายไปไหนคนหนึ่ง หายไปไหนคนหนึ่ง ยังอยู่ไหมไม่อยู่อ๋ออยู่อยู่อยู่อุ้ย ลงไปในเหมืองทำไมอ่ะมันหนาว อยู่ข้างนอกมันโอ้โหแล้วบ้านก็บ้านก็ไม่ได้หนาวนะจุดไฟแล้วเมื่อกี้ จะมาอยู่ที่เหมืองทำไมเนี่ย โอ้ยใครเป็นคนคิด อ๋อหนาวออก <laughs> ไม่ลงมาจะหนาวว่าและทางโดนปิด เฮ้ย เรียบร้อยกลับไม่ได้ แล้วปิดอย่างนี้ข้างนอกหิมะเต็มเลย ออกไม่ได้แน่นอน ทางเดียวที่ไปได้คือทางนี้ ฉันหิวแล้วอ่ะ ฉันก็หิวเหมือนกันเราต้องหาอะไรกิน ถ้าเราไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยเราจะไม่รอดนะ เอออย่าบอกนะว่า what กินเพื่อนเนี่ยนะ เบคอนสิเบคอนเจ้าเบคอนชื่อก็บอกอยู่ว่าเบคอน <laughs> What is this ภาคสามกินเพื่อนเป็นอาหาร อ่ะเอ้ยมันถล่มมาอีกแล้ว โอ้ต้องไปทางนี้ครับไม่ได้ละ เออ โอ้ยจอสั่นด้วย ไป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 ระวังระวัง ป้ายชื่อมันบังอะ เอาล่วงไปคนหนึ่ง เอออ๋อเลือดลด เออลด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  เลือดลดเฉยๆ โอเค โอ้ยอีกตั้งไกล สบายสบาย มีอีกไหมเอ้า แดเนียล มาได้ไง ฉันดีใจนะที่พวกนายมาที่นี่ได้ รีบออกไปเถอะทางออกอยู่ไม่ไกลฉันดีใจนะที่พวกนายโอเคฉันได้ยินเสียงร้องในป่าน่ะอ๋อ ก็เลยมาสำรวจดู พบว่าสตีฟเนี่ยไม่รอดแล้ว อืมก็อย่างนั้นแหละเพื่อนเราก็ไม่รอดหลังจากนั้นไม่นานนะมันก็มีสัตว์ประหลาดออกมา วิ่งไล่ฉันฉันก็เลยหนีมาเข้าไปในเมืองเมื่อกี้อ๋อโอเคโอเค แดเนียลยังเชื่อใจได้ แล้วก็นั่งกันเรียบร้อยมากพวกเรา แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนเรา <laughs> เพื่อนออกเกมมาเลยอ่ะ เออเราไม่อยากจะพูดเรื่องนั้นครับ เออนอนที่นี่ตั้งแต่แรกหมดเรื่อง มันนอนได้อยู่แล้วมันไม่ได้หนาวขนาดนั้นปิดประตูปิดหน้าต่างให้ดี มานั่งที่เตาผิงนี่ไฟก็ยังติดอยู่ เสียงเจ้าหนู จากข้างนอก มาอีกแล้วฮะ เอาเคาะประตูด้วย อ๋อเออเออเดี๋ยวนะ นี่มันไม่ใช่เจ้าหนูนี่สวัสดีคุณพ่อ เอาเป็นลูกเหรอ อ่ะฉันก็ดีใจที่นายทำได้ มาช่วยฉันจัดการพวกนี้หน่อย อ่าเป็นพ่อลูกกัน คืออะไรเนี่ยโอ้โหงานเข้าแล้ว โอ้โห ระเบิดพลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ อ่ะ เออไม่เออ เออ เฮ้ยระวังระวัง เดี๋ยวสู้ไม่ได้ด้วยนะหลบอย่างเดียว เพื่อน เลือดนายจะหมดแล้วเพื่อนอุตส่าห์เล่น <laughs> ไม่เหลือ ไม่เหลือโอ๊ยเล่นกันมาตั้งนาน มาถึงตรงนี้ไม่รอด <laughs> เหลือผมคนเดียวทำไมพวกนายใจร้ายอย่างนี้ ได้เวลาจบเรื่องนี้กันแล้ว เป็นตัวอะไรเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวสิ ขี้โกง อุตส่าห์รอดในเกม มาจบใน cutscene เหลือผมคนเดียว แดเนียลก็ไม่ช่วยเลย โอ้โหผลักใส่รถราง อุตส่าห์มีพลังวิเศษนะแต่จัดการด้วยวิธีนี้ ใครเนี่ยอ๋อครอบครัว ภาคสองเอ้าเป็นวิญญาณหมดเลยเหรอ ออกไปนะอย่าขวางทาง มาช่วยเราฮะ ครอบครัวจากภาคสอง โธ่ขอบคุณมาก โอ้โหตัวจากภาคหนึ่งพอได้แล้วเจ้าไนท์แมร์โอะระเบิด ฉันขอโทษนะที่ชนลูกของเธออ๋อ ขับรถชนลูกของแซก ตอนภาคที่สองใช่ไหม เออฉันให้อภัย แจ็คโลแกน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนช่วยก่อนมันจะตกแล้วเนี่ย วิ่งมาช่วยโอ้โห อ้าวไม่รอด โธ่ คือที่โกรธเพราะว่าครอบครัวเมื่อกี้ขับรถชนลูกสาวของเขา ผมก็จำไม่ได้นะภาคสอง จำได้ว่ามีขับรถ ในแมนชั่นใช่ไหม